สวัสดีจ้าเพื่อนๆ จ้า สวัสดีนะจ้า ค่ะ ค่ะ มื้อนี้มีโอกาสยายน้องได้พาเพื่อนๆ มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนเช้าค่ะ ยายน้องสิพาเพื่อนๆ เฮาย่างเลาะเบิ่งนะคะ ยามมื้อเช้านี่มันเป็นจั่งใด อากาศทางเขาเฮานะคะ ทางเทิงเขานะคะ ค่ะ เห็นบ่คะ อากาศเทิงเขาค่ะ ก็จะมีเมฆหมอกตอนเช้าค่ะ เมฆหมอกตอนเช้า หลังจากที่ฝนตก ฝนตกลงไปแล้วค่ะ อากาศก็สดชื่น แจ่มใสนะคะ เพื่อนๆ จ้า อากาศสดชื่นแจ่มใสค่ะ ค่ะ ยายน้องก็พาเพื่อนๆ เฮามาเบิ่งนะคะ มาเบิ่งบรรยากาศตอนเช้านะคะ เพื่อนๆ จ้า นี่แหละค่ะ หลังจากที่ฝนตกแล้ว อากาศแล้วก็เทิงเขาเฮามันจะเป็นอากาศดีๆ แล้วก็ทรงสิหนาวนะคะ เพื่อนๆ จ๋า มันจะหนาวแล้วมันก็จะเย็น เย็นๆ ค่ะ เย็นหนาวด้วย ออกไปทางหนาวพุ้นล่ะค่ะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะ ค่ะ ยายน้องมาส่องให้เพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งกันนะคะ หลังจากเมื่อวานนี่ค่ะ ฝนค่ะ ฝนตก ฝนตก ตก กลางคืนก็ตกค่ะ กลางคืนก็ตกค่ะ ตก ค่ะ ขอขอบคุณฟ้าฝนนะคะ ค่ะ ที่มาให้ความชุ่มชื่นแก่มวลประชาเฮาค่ะ <laughs> ใช้คำเว้าบ่ถูกเนาะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะ ค่ะ เบิ่งท้องฟ้า ท้องฟ้ายามมื้อเช้าค่ะ ก้อนเมฆ มีเมฆ มีเมฆค่ะ มีเมฆ แล้วก็มีหมอกนะคะ <coughs> มีหมอก มีเมฆหมอกตอนเช้าค่ะ ก็ยายน้องก็นี่แหละสา <laughs> เป็นหยังยายน้องจั่งค่อยได้มาถ่ายทำตั้งแต่นำเลาะบ้านเลาะเฮือนเจ้าของ เพราะว่ายายน้องบ่มีความสามารถที่จะขี่รถไปหม่องหั้นหม่องนี้ได้ ที่จริงแถวๆ บ้านยายน้องนี่บ่อึดเด้อหม่องที่สิไปเบิ่งไปแยง พาเพื่อนๆ เฮาไปเบิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นเคยเนี่ยนี่แหละค่ะ แต่ว่ายายน้องไปบ่ไหวก็ไปบ่ไหว ถ้ามีคนพาไปก็ไปจั่งซี้ก็ต้องฟ้าว ต้องฟ้าวนำเพิ่น ต้องฟ้าวนำเขาค่ะ ลูกหลานเขาพาไปจั่งซี้เขาก็ เออ ไวๆ แหน่แม่ เขาจั่งซี้นะ เฮาก็บ่ค่อยมีเวลาพอสิได้ถ่ายให้เพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งนะคะ นี่ค่ะ ค่ะ เบิ่งป้ายแล้วก็ป้ายสำหรับไปบ้านสวนครูสุบิน ซึ่งเป็นบ้าน เป็นนั่นล่ะที่ยายน้องเฮ็ดให้เบิ่ง บ้านสวนบ้านหยังนั่นล่ะจ้ะ เพื่อนๆ จ้า นี่ล่ะเพิ่นก็ ค่ะ คือเพิ่นก็เฮ็ดเป็นที่พัก เป็นที่พัก พักพาอาศัย เป็นที่พักสำหรับไอ้แขกที่เพิ่นต้องการมาพัก มากินบรรยากาศ ก็มาเบิ่งบรรยากาศ มาเบิ่งบรรยากาศแถวนี้นะคะ โอ้ย เสียงหมู มันกัดกันนั่นนี่นั่นนี่ <laughs> หมูมันก็ธรรมดาแล้วเนาะค่ะเนาะ เออ นี่ล่ะ ค่ะ ยายน้องก็มาส่องให้เพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวสิพาเดินลงไป เดินลงไปอีกแล้วค่ะ เดินลงไป ไปเบิ่งบรรยากาศ เบิ่งว่าน้ำอะ น้ำน่ะมันจะขึ้นมาส่ำใดค่ะ น้ำขึ้นมาหลายแล้วค่ะ น้ำขึ้นมาหลายเติบแล้ว ค่ะ นี่แหละค่ะ คือบรรยากาศตอนเช้าก็อยากให้เพื่อนๆ เฮาได้เห็นกันนะคะ ค่ะ ซึ่งเฮาบ่ได้ซูมบ่ได้หยังค่ะ ถ้าซูมจั่งซี้ก็ว่าภาพมันก็แตกค่ะ คือกล้องเฮามันบ่ค่อยดีปานนั้นค่ะ โทรศัพท์ยายน้องมันก็บ่แม่นโทรศัพท์ที่มันจะจับไอ้ภาพได้สวยงามขนาดนั้นนะคะ <laughs> ค่ะ ก็พาเพื่อนๆ เฮาเดินนะคะ ค่ะ เฮาเดิน เดินไปเรื่อยๆ ค่ะ เดินไปเรื่อยๆ เดินลงไป ไปเบิ่งน้ำว่ามันจะขึ้นหลายปานใดค่ะ โอ้ย เบิ่งทางย่างก็ต้องระวังค่ะ ระวัง เพราะว่ามันค้อย มันค้อย มันค้อยค่ะ มือก็จับกล้องก็บ่ค่อยนิ่งนะคะ เพื่อนๆ จ๋า โอ้ เดินนะคะ ย่างไปค่ะ ย่างเบิ่ง ย่างเบิ่ง ย่างเที่ยว เออ เพิ่นว่าเสียงยายน้องเว้า เวลาทำคลิปทำหยังว่าเสียงมันเบา มันแม่นบ่ ยายน้องก็บ่รู้นะคะ บ่รู้ บ่รู้ว่ามันเบาขนาดใด ก็ว่าแม่นเฮ็ดปกติ ว่ามันปกติแล้วค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ว่ามันปกติอยู่ค่ะ ค่ะ ก็ย่างลงไป ย่างลงไปเบิ่งนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ย่างลงไปเบิ่งพื้นที่ค่ะ ไอ้ที่ยายน้องเว้าให้ฟังว่าสวนมัน สวนมันค่ะ สวนมัน ขอโทษนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ที่ยายน้องเว้าให้ฟังว่าสวนมัน สวนเนี่ย เสี่ยงค่ะ เสี่ยงทุกปี เสี่ยงทุกปีว่าถ้าน้ำขึ้นมาทันก็คือบ่ได้อะ ถ้าน้ำขึ้นมาก็คือเอาบ่ได้ เพราะว่าเพิ่นก็ว่าเพิ่นปลูกใช้เวลาสั้นๆ ค่ะ ว่าใช้เวลาสั้นๆ 3 เดือนซี้ 3 เดือน 4 เดือนกู้ได้ แต่มันก็มารอเบิ่งว่าถ้าน้ำมันมาเร็วมันก็บ่มีโอกาสที่จะได้คือเก่าค่ะ คือการทำเสี่ยงค่ะ เสี่ยง เสี่ยงค่ะเพื่อนๆ จ๋า เพราะมันเฮาอยู่ฝั่งน้ำ ฝั่งน้ำจั่งซี้มันก็ต้องเสี่ยงค่ะ เสี่ยง เพราะว่าเพิ่นเห็นพื้นที่ที่มันเปล่าว่างซี้เพิ่นก็ไถกันค่ะ ก็ไถปลูก เพราะเป็นพื้นที่เก่าของเจ้าของเองอะ ที่ไผที่มัน ตั้งแต่สมัยน้ำมันบ่ทันท่วมพู้นล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ โอ้โห อุ้ย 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 นกตัวนั้นแหม คอยาวๆ แหม ค่ะ นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆ จ๋าค่ะ ค่ะ ยายน้องก็พามาส่องตอนเช้านะคะ ตอนเช้าส่องเบิ่งจั่งซี้ล่ะค่ะ ค่ะ ก็คือยายน้องก็ต้องการที่อยากจะเฮ็ดทำคลิปแบบนี้ล่ะค่ะ คือยายน้องมันก็ล้าก็เมื่อยคือว่าล่ะเนาะ โอ้ย ลิโตนเจ้าของเนาะ ซั่วสิเก็บชั่วโมงได้ค่ะ เนี่ย ชาวบ้านเพิ่นก็ไถค่ะ ไถพื้นที่ที่น้ำขึ้นบ่ทันถึงค่ะ น้ำขึ้นบ่ทันถึง แต่เพิ่นก็ปลูกพืชพวกอายุสั้นค่ะ อายุสั้น เพื่อให้มันทัน เพื่อให้มันทันน้ำ เพราะว่าถ้าน้ำมาจั่งซี้มันก็จะขึ้นมาถึงตรงนี้เลยเด้อค่ะเนี่ย ที่ยายน้องเดินมาเนี่ยค่ะ ขึ้นมา มันจะขึ้นถึงตรงป้ายเลย ตรงป้ายที่ยายน้องถ่ายทำให้เบิ่งเนี่ยค่ะ เนี่ย ไว้ให้เบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ โอ้ย รถเพิ่นกำลังมา เพิ่นลงไป <laughs> ไฟตารถ เนี่ยค่ะ น้ำมันจะขึ้นถึงตรงนี้เลยเด้อค่ะเนี่ย เนี่ย ถ้าน้ำขึ้นมาจริงๆ ก็คือขึ้นถึงตรงเสาป้ายสวนครูสุบินที่ยายน้องถ่ายให้เบิ่งล่ะค่ะ นั่นล่ะ ถ้าน้ำมันมาแฮงคักๆ ค่ะ มันจะขึ้นไปตรงพู้นแล้วก็ มันก็จะขึ้นไปถึงตรงที่ถนนปูนมาสุดพอดีค่ะ ถนนปูนมาสุด ถนนปูนมาสุดนะคะ คือถนนลงมาจากทางในบ้าน เอิ้นว่าในบ้านนะคะ นั่นล่ะ มันก็เป็นค้อย ค้อยลงมานั่นล่ะค่ะ น้ำมันจะขึ้นไปถึงตรงนั้นล่ะ ไอ้ตรงปูนสุดล่ะค่ะ น้ำ คือมันจะท่วมถนนตรงนี้ไปเลย เวลารถแล่นเข้าไปก็ต้องลุยน้ำล่ะค่ะ ตรงเนี้ย ต้องลุยน้ำ ลุยน้ำตลอด ตรงมุมนี้ค่ะ สำหรับมุมนี้ค่ะ ต้องลุยน้ำตลอด ถ้าพวกแขกเพิ่นมา เพิ่นจะเข้าไปโฮมสเตย์ ไปบ้านสวนครูสุบินนะคะ เพิ่นก็จะลุยน้ำตรงนี้ ตรงนี้น้ำจะท่วมตลอดนะคะ ทุกปี ขนาดเพิ่นเอาดินมาถมแล้วมันก็ยังคือเก่า เพิ่นเอาดินมาถมเฮ็ดถนน น้ำก็ขึ้นไปคือเก่าค่ะ ค่ะ น้ำขึ้นสูงอีหลีค่ะ ถึงเวลาสูงค่ะ ก็อีกบ่จักกี่เดือนหรอกค่ะ น้ำค่ะ ค่ะ พาเพื่อนๆ เดินลงไปนะคะ เดินลงไป จะเดิน พาเพื่อนๆ เดินลงไปส่องเบิ่งน้ำค่ะ ว่าเขาขึ้นได้ส่ำใดแล้ว เพราะว่ายายน้องก็บ่ได้ลงไปหลายมื้อแล้วค่ะ หลายมื้อแล้ว ขอโทษนะคะ ขอโทษหลายๆ ค่ะ เพื่อนๆ ก็อาจจะยิน เพราะว่ามือยายน้องก็อาจจะบ่นิ่งค่ะ บ่นิ่งนะคะ ก็รู้อยู่ค่ะว่าเป็นสาเหตุมันก็คือ นี่ล่ะ คืออาการของผู้เฒ่า <laughs> อาการของผู้เฒ่านะคะ เพิ่น หมอก หมอกค่ะ หมอก โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อ ก็ถึงอยากซูมอยู่ อยากซูมอยู่ ย้านภาพมันบ่สวย อยากซูมให้เพื่อนๆ เฮาเห็นค่ะ เห็นว่าหมอก หมอกค่ะ หมอก หมอกที่มันเกิดขึ้นตอนเช้าค่ะ มันบ่คือช่วงจั่งมื้อวานนี่ที่ยายน้องให้เบิ่งน่ะ มันเป็น เพิ่นบ่ได้เอิ้นหมอกค่ะ ยามนั้นน่ะ เอิ้นขี้ฝ้า ขี้ฝ้า ขี้ฝ้าไหลผ่าน ขี้ฝ้าไหลผ่านภูเขา ยามเฮาเหลียวมาภูเขา เวลาเฮาอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างเฮาเหลียวมา เหลียวมาไอ้ทางเขาที่เฮาเห็นเป็นขี้ฝ้าไหล เพิ่นเอิ้นว่าขี้ฝ้าไหลหะภูว่านั่นนะ นั่นล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า เพิ่นว่าขี้ฝ้าไหลหะภูก็เป็นลักษณะนั่นล่ะ ค่ะ ค่ะ พาเพื่อนๆ เฮาย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ ซึ่งยายน้องก็มาซูมภาพให้เบิ่งนะคะ ซูมภาพให้เพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งได้นี่จักเล็กจักน้อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวจั่งค่อยกลับคืนนะคะเนาะ เพราะว่าถ้าซูมมาเยอะๆ มันก็ดูภาพบ่สวย ภาพ เอ๊ะ แต่ก็งงอยู่ว่าเป็นหยังภาพคือออกคล้ายๆ กับขาวดำ หรือมันมืด หรือหน้าจอมันมืดหรือจั่งใดค่ะ ยายน้องก็สงสัยอยู่คือกัน เป็น เหลียวเบิ่งภาพหน้าจอมันก็เป็นมืดๆ นะคะ นั่นล่ะค่ะ เบิ่งหมอก หมอกนะคะ หมอก อันนี้คือหมอก พอถ้าตอนเช้าจั่งซี้ มันคือหมอกกับหมอกจริงๆ หมอกอีหลี หมอกอีหลอ คือว่าหั่นล่ะ ถ้าตอนนี้ล่ะ เอ๊ะ นี่ ขอโทษนะคะ เพื่อนๆ จ๋า เดี๋ยวเอากลับคืนเนาะ พาเพื่อนๆ เฮาย่างไปเบิ่งค่ะ ย่างไปเบิ่งน้ำ ว่ามันขึ้นมาหลายส่ำใดแล้วนะคะ เพราะว่ายายน้องก็บ่ได้ลงมาหลายมื้อแล้วค่ะ บ่ได้ย่างมา บ่ได้ย่างมา เพราะมันแต่หว่างหั้นมันก็มีแต่แดดเนาะ แดด แดดหลายก็ฮ้อน ค่ะ ฮ้อน แดดหลายมันก็ฮ้อน ค่ะ มือยายน้องก็บ่ค่อย นี่ค่ะ เวลาเฮาเดินเฮาหยังซี้ มันก็บ่นิ่งนะคะ มันก็บ่นิ่ง ก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆ นะคะ เพื่อนจ๋า ยายน้องก็พยายาม นี่บ่หยังดอก เฮาบ่มีไมค์เนาะค่ะ บ่มีไมค์ เวลาเว้าเวลาหยังซี้ มันก็สิบาดค่อยบาดแฮงไปเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ก็ใจก็อยากให้มันนั่นดีพุ้นละ แต่มันก็ได้ส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าบ่มีความสามารถที่สิซื้อได้ไมค์ <laughs> เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดพอส่ำนี้เนี่ย เออ เนาะ ว่าซั่นดอก สิมามีฮอดไมค์ฮอดหยัง <laughs> อยู่พี้มันขายแพงเลยค่ะ ไมค์ทางเพี้ย บ่คือทางในเมืองเพิ่นเด้อ อยู่ทางพี้ขายแพงกัน ยายน้องเคยไปถามเพิ่นแล้ว <laughs> เคยไปถามเพิ่นแล้ว 700 800 พุ้นแหม ป๊าดโธ่ ว่าซั่นดอก ข้อยก็สามารถสิกล้าลงทุนคักปานนั้นซั่นดอก <laughs> ก็เลยเอาลักษณะจั่งซี้เอาค่ะ เว้าก็ขอให้มันเป็น มันก็สิเข้าที่นี่แหน่เล็กๆ น้อยๆ ไปล่ะเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า เอ้า ย่างมาถึงตรงนี้ก็ส่องให้เพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งค่ะ นี่ล่ะค่ะ ริมเขื่อนที่เฮาเคยพามาล่ะค่ะ ไปเบิ่งน้ำนะคะ น้ำนะ มันขึ้นมาเยอะ น้ำขึ้นมาเยอะแล้ว ขึ้นมาหลายแล้ว ค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ขึ้นมา ขึ้นมาแล้ว เพราะว่าตรงเลาะกระท่อม เลาะกระชังตรงนั้นค่ะ เคยพาแม่น้องแฝดย่างมา เฮาจะย่างลงไปตรงนั้นได้ นั่นเลย อันน่ะ ที่อยู่หลังกระท่อม อยู่หลังไอ้กระท่อมหลังนั่นนะจ๊ะ เฮาจะย่างไปตรงนั้นได้ มันจะเป็นคู เป็นคูย่างไปหั่น ที่นี่น้ำมันท่วมแล้วค่ะ น้ำมันท่วมแล้ว มันไปบ่ได้แล้วค่ะ ไปบ่ได้ เฮาจะเดินตรงนั้นได้ค่ะ แต่เดี๋ยวนี้มันเดินบ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำมันขึ้นมานะคะ เพื่อนๆ จ๋าค่ะ ยายน้องก็พาเพื่อนๆ เฮามาเบิ่งนะคะ เพิ่นก็ ชาวบ้านเพิ่นก็เอากุ้งเอาหยังมาพัก มาพักนี่คือเก่าล่ะค่ะ มาพักกุ้ง เพิ่นยามกุ้งขึ้นมา เพิ่นก็มาพัก พักกระชัง กระชังน้อยๆ กระชังน้อยๆ นะคะนะ เพิ่นก็เอามายาม เอามาไว้จั่งซี้คือเก่าเพิ่นนั่นล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ก็นี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆ แบบยายน้องก็พาเพื่อนๆ เดินลงมาเบิ่งอีกค่ะ มาเบิ่งอีก ซึ่งเฮาก็ต้องการจะเบิ่งว่าน้ำมันขึ้นมาหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆ จ๋า ก็เบิ่งน้ำ น้ำก็น้ำ เอ๊ะ มันจั่งใดเนาะนี่เนาะ <coughs> ขออภัยค่ะเพื่อนๆ จ๋า ย่างลงไปเบิ่งนะคะ เพิ่นก็คัด ผู้เพิ่นคัดกุ้งแต่เช้า เพิ่นก็มาคัดแต่เช้านะคะ เพิ่นมายามแต่เช้าก็มายาม ยามแล้วเพิ่นก็เอามาคัด คัดเอาพวกเศษ พวกเศษขยะ เศษอิหยังออกนะคะ โอ้ย มือมันบ่นิ่งเนาะ ยามเฮาย่าง ยามเฮาย่างแล้วก็บ่นิ่งค่ะ เพิ่นก็มาเฮ็ดค่ะ คือวิถีชาวบ้านเพิ่นอีหลีค่ะ เพื่อนๆ จ๋า วิถีชาวบ้านค่ะ ที่เพิ่น ออกหาอยู่หากินตอนเช้า ที่จริงยายน้องก็อยากพาเพื่อนๆ ไปเบิ่งฝั่งทางพู้น มันหลายฝั่งอยู่ค่ะ หลายฝั่งที่เพิ่นหาปลาขึ้นมานั่นล่ะ คือนั่นก็คือยายน้องไปบ่สะดวกในการเดินทางนะคะ ต้องขี่รถมอไซค์ ขี่รถไปค่ะ ปานนี้ก็ภารกิจยามมื้อเช้าจั่งซี้มันก็เยอะ บัดนี้เฮาสิไปก็ไปยาก ยามมื้อแลงจั่งซี้ก็คันไปก็ติดอันนั้นอันนี้ มันเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ น้ำก็ขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ ขึ้นมาเยอะ เยอะแล้วค่ะ แต่ก่อนนี่ แต่ก่อนน้ำมันจะอยู่ตรงนั่นล่ะค่ะ มันจะอยู่ตรงกระชังที่เพิ่นนั่น ที่เพิ่น ไอ้ตัวน้อยๆ อยู่ติดเพิ่นน่ะ นั่นล่ะ อยู่ตรงนั้นล่ะค่ะ ฝั่งน้ำมันจะอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงกระชังตัวนี้ ตัวที่อยู่ใกล้ๆ เฮาน่ะ ค่ะ นี่มันก็ขึ้นมาฮอดขนาดนี้แล้วค่ะ ค่ะ เพื่อนๆ จ้า คือน้ำมันขึ้นมาอีหลี ถ้ามันตกอยู่จั่งซี้ตลอดเรื่อยๆ ทุกมื้อค่ะ น้ำ แต่ว่ามันตกกลางคืน น้ำกลางคืนนี่บ่ทันมาเด้อค่ะ มันจะมาอีกบ่ล่ะ อีกมื้อหนึ่งมันจะค่อยลงมา คือมันจะตกค้างอยู่นำเขา เพราะว่าไอ้ต้นน้ำก็มาจากเขาคือกัน ก็เป็นเขาอีกคือกัน เพิ่นเอิ้นเขาลูกนั้นก็คือภูคีค่ะ ภูคี ก็สิเคยได้ยินอยู่ติเนาะ เพื่อนๆ จ๋า คำว่าภูคี คำว่าภูคีเพื่อนๆ ก็สิเคยได้ยินอยู่ นั่นล่ะ ภูคีมันก็อยู่ทางภูเขียวเขา ทางภูเขียวค่ะ ภูคี ภูหยวก ภูหยวก ภูเขียว เพราะมันเป็นภูลูกเดียวกัน มันโค้งไว้พุ้นล่ะ เขาโค้งไป มันจะโค้งไปนะคะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ ก็คือฝั่งน้ำค่ะ ฝั่งน้ำที่เพิ่น ชาวบ้านเพิ่นมาค่ะ เพิ่นก็เตรียมเรือ ผู้ลางคนก็เพิ่นก็ลงมาสายแหน่ เพราะอากาศก็เริ่มเย็นเริ่มหนาวแล้ว อ้าว ลุงทรง ผู้ใดไถนี่ สิปลูกผักติ หื้ออิหยัง โอ้ เอ้า มันสิเป็นตาทันน้ำบ่ล่ะ โอ้ เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้นมาหลายเติบเลยเด้เนาะ แม่นบ่ มันก็บ่แน่แหล้ว เพราะว่าถ้าฝนมันเป็นจั่งซี้ มันถึงหน้าฝนแล้วเนาะ แม่นบ่ โอ้ <laughs> เอาขี้ไก่ เออ เอาขี้ไก่มาลง เอาขี้ไก่มาลงแล้ว
จังได๋ก็ย้ายล่ะ ที่โค้งที่ก็ย้าย ย้ายขี้ไก่แล้วก็ปั่นปลูกเลย
เออ เพิ่นจะปลูกหอมค่ะ เพิ่นจะปลูกหอม เพิ่นหาพื้นที่ พื้นที่บ่ได้ก็มาลงทุนกันปลูกตรงนี้ เลาะน้ำ สิทันบ่ ถ้าน้ำขึ้นมาแล้วจะทันบ่ <laughs> เพิ่นก็ว่าเพิ่นใช้เวลาเดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆ 40 มื้อติ ฮะ 40 มื้อ เพิ่นไถบริเวณนี้ค่ะ เพื่อนๆ จ้า ก็ติดน้ำมานี่ล่ะ ก็คิดว่าอยู่ว่า เอ๊ะ สิจั่งใดเนาะนี่เนาะ ก็ภาวนาว่าจะเพิ่มมาให้มันฮอดของเพิ่น ให้เพิ่นได้กู้ ตะกี้ผู้ใดคือปลูกอยู่ตรงนี้แหม ที่น้ำท่วมน่ะ เออ ของเราคือกัน <laughs> เสี่ยง เออ <laughs> เสี่ยง เสี่ยง ที่น้ำท่วมของเราปีนั่นน่ะ ปีกายคือปีก่อนเหรอ
โอ้ย ปีก่อนนี่
เออ ปีก่อนนี่เนาะ <laughs> น้ำท่วม เออ ยังอีหล่ามา อันคัด อ๋อ คัดกุ้ง ได้หลายบ่มื้อเนี่ย
บ่ได้คัดดอก
อ๋อ
เขาอันพยายามเลย
อ๋อ เพิ่งจะไปยาม บ่มีอันนั่นก็ยามมื้อเช้าก็เลยย่างลงมาถ่ายคลิปเล่นไป หาคลิปหาหยังไป <laughs> พอได้เว้าได้จากับเพื่อนๆ เฮา <laughs> พอให้เพิ่นได้เห็นว่าชีวิตบ้านๆ เฮามันอยู่จั่งใดกินจั่งใด เออ ชาวโลกเพิ่นพุ้นล่ะ ทั่วโลกพุ้นล่ะ เพิ่นได้เห็นน่ะ <laughs> เพิ่นก็ ผู้เพิ่นไปยามมาแล้ว บุ้ย วิธีจอดเรือแหม <laughs> จอดง่ายแท้ <laughs> ไหลลืดเข้ามาเลย เอ้า
มันดินอันเดียวกันบ่ผู้ชม กับทางนั้น
ไม่เอา
อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันยังไง
ดินทราย
เออ
ดินทรายล่ะ
ดินทรายเนี่ยมันต้องใส่ขี้แกลบหลายๆ
แม่น
ได้หยังล่ะล่ะ
บ่
มันบ่แน่น
แม่น ยามบกกันเนี่ย
ได้หลายปานใดล่ะ มื้อเนี่ย
ปลูกอีหยังแล้ว
จะหอมเลย
5 โล โอ้โห เพิ่นไปยามกุ้งยามมื้อเช้า
รถผู้ใดมาเฮ็ด
เอามาแล้วเพิ่นก็เอามาใส่กระชังเพิ่นไว้แล้วเพิ่นก็คัดจังซั่นล่ะค่ะนะ
มันยกร่องให้ครึ่งหนึ่ง
นั่นล่ะ เพิ่นก็คัด
ใส่อัน
คัดเอาพวก
เคยแต่หน่วยเฮ็ดก็บ่แล้ว
ปลาเล็กปลาน้อยที่มันติดมาจั่งประเภทปลาคาบของ ฮู้จักตัว เพื่อนๆ จ๋า ปลาคาบของมันเป็นจั่งใดอะ <laughs> พวกปลามัดปลานี่เล็กๆน้อยๆล่ะจ้ะ เพิ่นก็เลือกออกคัดออก
บ่รู้ว่ะ
ให้มันเหลือตั้งแต่กุ้งแล้วก็เก็บพวกเศษขยะเศษอิหยังที่มันติดมา เก็บออก เดี๋ยวอีกจักหน่อย จักหน่อยก็แม่ค้าเพิ่นก็ลงมา เพิ่นก็ลงมาเอานะคะ ค่ะ กับ ค่ะ พาเพื่อนๆเฮามาส่องเบิ่งยามมื้อเช้ามื้อแลงจั่งซี้ล่ะค่ะ เพื่อนจ๋า ถ้ามาเบิ่งวิถีเฮา วิถีชาวบ้านของเฮาค่ะ เพิ่นก็ทำมาหากินนะคะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะ ที่ยายน้อง
มันอันนั้นต้น มันใส่ผานยกร่อง ยกร่องมันมาใส่
ตอนปั่นไหม
โอ้ ตอนปั่น
ปั่น ตอนนั้น
ปั่นบ่ลงเลยไหม เป็นคูคือร่องมันนี่ไหม โอ้ ปวดจนตาเหลือก
ใส่
เจ้า
จักแล้วล่ะ
เจ้าผานในหนองเฮ็ดเด้อ เจ้าบ่มันปวดอะ ซ้ำผูมันนี่
พญโทษเฮ็ดให้เนี่ย พญโทษเฮ็ดดีกว่าหมู่อยู่เนี่ย เฮ็ดซ่าแล้วเฮ็ดซ่า
เอาแล้วใจเย็นนำ ใจเย็น เฮ็ดดีซ้ำ เฮ็ดดี เฮ็ดดี แต่เยอะ ไอ้เนี่ย
คูงาม
แม่น
ปั่นแล้วปั่นสองรอบให้อันใดบ่แตกอะ แต่ว่าแล่นค่อยหนูมันเป็นคือร่องมันนี่ไหม
หลวงปั่นทีเดียวแล่นหนีรถ
โอ้ย เนาะ พ่อใหญ่น้อยติน่ะ ได้บ่ ได้บ่ หมานบ่ หมานบ่
ปลูกอันนี้แล้วก็สิปลูกบักอื้อนะ
เนี่ย
เอาขี้ไก่ตัวเดียวกันไง
อันลุงทรงสิปลูก หรือผู้ใดสิเป็นคนปลูก
ปลูกนำกันกับลุงคุณ
กับ อ๋อ กับคำผุน
ปั้นน้ำเม็ดปอกอะ
เพิ่นจะปลูก
น้ำมีปอก
กำลังนั่นเพิ่นจะปลูก ว่าเพิ่นจะปลูกบักอื้อ ปลูกบักอื้อ
เพราะว่าเราไปเอาเงินอยู่มื้อนั้น 6,000
ข้าวโพดได้ลงบ่ สิลงข้าวโพดบ่
เบิ่งปลูกหอมก่อน ปลูกหอมต้องปลูกไปเรื่อยๆนะ
อ๋อ
ลงหยังค่อยลงนำก้นสินะ ค่อยลงนำก้น นี่ค่อยว่า
ไม่ ไม่ค่ะ
เกี่ยวขี้ไก่หลายนะ
ขี้ไก่มันก็ไคอยู่ดอก มันบ่จืดง่ายปานใด
ก็จังว่า ถ้าเฮาปลูกหอมปั๊บ เฮาลงบักอื้อ หรือลงบักแฟงนำก้นนี่มันสิดีซั่นเด้
เออ เออ เออ
เฮาค่อยบ่ได้ซื้อขี้ไก่มาลงดูนะ
ก็เสี่ยงนำแต่น้ำนี่แหละเนาะ
น้ำขึ้น
เสี่ยงนำแต่น้ำนี่ล่ะ คันหาเพิ่นมาเร็วก็เสี่ยง คันเพิ่นมาช้าก็ไค
ถ้าน้ำบ่ขึ้นมันก็ดีเนี่ย
แม่นอยู่ แม่น แม่น ย่างไปเบิ่งนำเพิ่น เอาแล้วไม้ อันไม้ยาวๆ สิเอาไปเฮ็ดจั่งใดน่ะ ไม้ยาวๆ เนี่ย โอ้ เอาไปมัดอันนั้นไว้ โอ้ อันที่ เอามันยังถึงอยู่ติ ว่ามันเลิกถึงขนาด แต่ว่าได้สงสัยอยู่ ไม้อิหยังเพิ่นคือจั่งฮอดกลางๆ พุ้นก็ยังเสียบได้อยู่
น้ำตื้นแล้ว
ติ ได้สงสัยอยู่ เอ้า น้ำบ่เลิกปานนั้นติซั่นดอก ได้หลายปานใดยายน้อย โอ้ 5 โล 6 โลมันก็ โอ้ บาทแล้วเนาะ บ่แม่นธรรมดาแล้ว เออ บ่แม่นธรรมดาแล้วเนาะ คันแม่นได้ 200 คือน่ะ มันก็ได้พันแล้ว นี่ล่ะเพิ่นจ้า ค่ะ ยายน้องก็พาเพื่อนๆ มาเบิ่งกัน นี่เพิ่นกำลังขัดอยู่ค่ะ เพิ่นขัดกุ้ง เพิ่นขัดกุ้งนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จ้า เพิ่นขัดกุ้ง ค่ะ เพื่อนจ้า ยายน้องก็จะขอลงคลิปนะคะ ขอลงไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ จ้า ค่ะ ยายน้องก็ขอขอบคุณ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังกับยายน้องนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแก่ยายน้อง ยายน้องอิคคิว ชาแนลค่ะ ก็ขอลงเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆ จ้า ค่ะ ยายน้องก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ เพื่อนๆ จ้า เดี๋ยวยายน้องแพนภาพไปเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ แพนภาพไปเบิ่งครั้งหนึ่งค่ะ ก่อนที่ยายน้องสิลงนะคะ เพื่อนๆ จ้า นี่ล่ะคือภาพยามมื้อเช้าค่ะ ยามมื้อเช้าที่ยายน้องได้พาเพื่อนๆ เฮามาเบิ่งนะคะ ยายน้องก็ขอแพนภาพให้เพื่อนๆ เฮาเบิ่งก่อนที่เฮาสิลงไลฟ์นะคะ ก่อนที่เฮาสิลงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จ้า อากาศค่ะ นี่คือเขา ก็ซูมเข้ามานิดนึงค่ะ ซูมเข้ามานิดนึง ซูมเข้ามาให้เพื่อนๆ เฮาได้เบิ่งนิดนึง วันนี้เอากลับปกติค่ะ ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ จ้า ค่ะ ยายน้องก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ